สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อย100โลอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เนเน่จะพามาดู รถที่ลูกค้านะ ขอเข้ามาเยอะมาก อยากได้กระบะราคาแสนกว่าบาทวันนี้จัดมาให้แล้วนะ บอกเลยว่ารถร้านเรานั้นมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้เราจะพาไปดูราคาที่ผ่อนประมาณ 3,000 กว่าบาท ผ่อนแค่ 3,000 กว่าบาท และที่สำคัญราคาแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ นี่รถเนเน่มีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมด ใครอยากได้รถแบบไหนก็ขอให้บอกมา ช่วงนี้นะคะ ลูกๆหลานๆเนาะกลับบ้านหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากได้รถให้คุณพ่อคุณแม่แบบ เพราะราคาเบาๆผ่อนเบาๆขับเข้าไร่เข้านาเข้าสวนแบบไม่ต้องเสียดายรถ เอาราคาแค่แสนกว่าบาท แต่ไม่อยากได้รถคอก เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยมีรถคอกอยู่แล้วนะคะ อยากได้เป็นรถแคป ราคาเบาๆผ่อนเบาๆตามเนเน่ไปเลย เดี๋ยววันนี้เนเน่จะพาไปดูนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็มีรถนะให้เลือกเยอะแยะมากมายใครชอบคันไหนเนี่ย ก็บอกได้นะ บอกได้เลยนะคะ แคปมาบอกได้เลยว่าเฮ้ย ชอบคันนี้มากเลย เดินผ่านคันนี้ไปเนี่ยชอบมากเลยนะคะ ป่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วคันที่พูดถึงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับผม นี่เลยคันนี้เลย Isuzu TFR คันนี้ราคาแค่ 129,000 บาทค่ะ 129,000 บาท คันนี้ที่วันนี้เนเน่จะเอามานำเสนอเพราะว่าอะไรลูกค้าเอาออกไปขับได้เลย คือมันไม่ต้องเสียดายรถมากมายนะ ใครที่กำลังหารถให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะ ที่ท่านแบบไม่ได้ออกมาข้างนอกไม่ค่อยได้ออกมาตลาดนะ แต่ขับแบบเข้าสวน เข้าไร่นะคันนี้ได้เลยนะคันนี้ได้เลยนะ ผ่อนกันแค่ 3,000 กว่าบาท ตลอดอายุสัญญาและผ่อนแค่ 36 งวด 3 ปีเท่านั้น 36 งวด 3 ปีเท่านั้นอ่ะให้ดูความสวยความงามของน้องคันนี้เลย ตาไฟเนี่ยเหลี่ยมๆทรงหน้าเหลี่ยมๆแบบนี้ใครชอบทรงเหลี่ยมทรงหล่อๆนะ เอาไปแต่งแบบทำเป็นคอกไม้เนี่ยเหมือนรถต่างชาตินะ สวยมากนะคันนี้นะ สวยมากนะคะเน่ๆดูด้านข้างนะคะ ล้อเนี่ยล้อเดิมจากโรงงานเลยนะล้อจาก Isuzu เลยนะ ยางเป็นยางบิดโตนนะทุกคน ยางเป็นยางบิดโตนเลยนะคะ ยางยังดีอยู่เลย ดอกเดิกยังพร้อมใช้งานอยู่เลยนะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้า ถ้าใครจองกับเนเน่วันนี้เดี๋ยวเนเน่ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลยนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีดำนะ ตัดกับสีของตัวรถนะ สวยมาก เป็นรุ่นแบบ SLX รุ่นแรกๆเลย รุ่นแรกๆเลยนะจ๊ะ เนี่ยที่เปิดยังเป็นแบบอย่างเงี้ยโคตรคลาสสิก เอาไปทำคอกไม้ทำโค้งทำคอก ถ้าอยากได้คอกนะ เวลาเข้าไร่ให้มันดูแบบชิลๆชิคๆนี่ เปิดมาสวยๆแม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในต่อ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในต่อ มา เดินตามนี่มาเลย บอกแล้วว่าคันนี้เหมาะกับคนที่แบบอยากได้รถแบบใช้กันได้เต็มที่ไม่ต้องเสียดายรถอะไรให้มันมากมายนะคะ นี่ ด้านในเบาะเป็นเบาะหนังนะจ๊ะเห็นแบบนี้เบาะเป็นเบาะหนังนะจ๊ะพวงมาลัย power นะจ๊ะ เกียร์กระปุก5 สปีดนะและชอบที่สุดคือปุ่มไฟข้างหน้าเนี่ยโอ้โห จิ้มโคตรมันอ่ะนึกว่าวิดีโอเกมทุกคนตอกแตกตอกแตกเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะหาไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวจะเปิดห้องเครื่องให้ดู แต่ข้างในตรงนี้บุมาสวยมากเลยนะ มีที่พิงอย่างนี้ด้วยแหละด้านข้างด้านข้าง มาดูกันที่ห้องเครื่อง รุ่นเก๋าขนาดนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไง เปิดอุ้ยห้องเครื่องสวยนะว่าไม่ได้นะคันนี้นี่แบบเกิดก่อนเน่ๆอีกนะ คันนี้นี่เกิด ก่อนเน่ๆอีกนะคันนี้ นี่เลยให้ดู ห้องเครื่องสวยอยู่เลยนะทุกคนห้องเครื่องยังสวยๆอยู่เลยนะคะ ซูมให้เห็นแบบใกล้ๆซูมให้เห็นแบบใกล้ๆนะ เนี่ย คิดดู รุ่นขนาดนี้นะรอยอาร์คจากโรงงานนะรอยแบบแต้มสีจากโรงงานนะรอยชอล์กจากโรงงานยังมีอยู่นะยังคงมีอยู่คันหน้าเดิมๆแผ่นเพจยังอยู่นะจ๊ะ แผ่นเพจยังอยู่รอยอาร์คก็ยังมีอยู่นะ ใครสนใจนะคะติดต่อเข้ามาหาเนเน่เลยเบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะจ๊ะเบอร์โทรและช่องทางการติดต่อนะคะขึ้นให้ที่หน้าจอด้านล่างตรงนี้แล้วนะคะชอบคันนี้อยากได้คันนี้รีบโทรเข้ามารีบจองเข้ามานะคะคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นเอามาให้แล้วตามที่อยากได้เลยย้ำอีกทีราคาตัดสดแค่ 129,000 บาทนะคะ 129,000 บาทเท่านั้นผ่อนกันแค่ 3,000 กว่าบาท36 งวดตลอดอายุสัญญาไปเลยใครอยากได้รีบจองเข้ามาจ้ะ วันนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะคะและเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองสวยๆแบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่นะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ